Mutta tänään meillä on talvi. mutta <laughs> <coughs> pitää mennä hakemaan. Uh, siellä kato. Ja. <laughs> Voiko mennä katsotaan? Kato. Ja vesi. có con này để tính cá sốt ta Tại hết kinh em เสียล่ะมันก็แม่แน่อีไอ้อาจารย์ล่ะตวยเสียล่ะเ ตาไม่น่าพิตาลิตกีตามาเ<ด>ส,สียละน้องเนี่นาตาของปลาเศร้าเนี่ยซื้อในภาษาฟิลิปเพนเราจะกระสีซื้ออาจสีหน้าฮักดีแต่ว่าคล้ายๆปลาน่นจันที่อยู่เมืองไทยเฮา,า,ซา,ซาคือปลาน,น่นจันครัน20กิโล Yes, ยิ่งโซยิ no. ่อโซโอ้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 ตาน้อโตบักง่ายพี่น้องประมาณนั้นสองสามโลได้ถืองานโลดแต่ว่าบักง่ายยกมา้านัก <c oughs> ติดอันกงกงดักปลาเนาะจ้ะ เฮากระซียามปลาคลิปเนี่ยจิเป็นวิดีโอล่าสุดที่ว่ายามปลาเละ <c oughs> มันสิ <c oughs> หิมะสิลงแล้วพี่น้องเฮาก็สิเริ่มเก็บอันนี้ไปน้ำตู้ยาอันนี้บะหมี่เลยกินนได้แล้วก็สิี่ไปปลาได้สองสามตัวแล้วก็ะซี่ Tässä on viisi kiloa. Mikä nimi tämä? Viisi kiloa. Kyllä, paljon. Ei iso. ole, viisi kiloa. Mutta no. Meillä on palovi. <ycro> pitää mennä hakemaan. siellä. <ycro> Mutta... <ycro> Kato. ja Voiko mennä katsotaan? Katoo. Ja oli vesi. Voiko mennä sitten kasvattaa? Tai hetkinen. Siellä Manka menee ja, ja täällä toisella. Eikä katso ne mee. Vain. Tai minä pitää litkiä tämä no, siellä. No niin.